กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน ขอนำเสนอเครื่องช่วยนอนหลับสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ เนื่องในปัจจุบันมีผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากจากเดิม โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งข้อมูลจากสสส ในปี 2562 พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ แต่ในปัจจุบันไม่ได้มีเพียงแค่ผู้สูงอายุเท่านั้น ยังสามารถพบได้ในกลุ่มคนที่อายุยังน้อยและสุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกด้วย โดยเราจะพบอาการนอนไม่หลับ 3 อาการในผู้ป่วยกลุ่มนี้ คือเริ่มต้นนอนหลับยาก นอนหลับไม่ต่อเนื่อง และตื่นเช้ากว่าปกติค่ะ อาการเหล่านี้จะส่งผลต่ออัตราการเต้นหัวใจของผู้ป่วยอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ทั้งระบบหัวใจและหลอดเลือด ผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรได้รับการนอนหลับที่ดีโดยคำนึงถึง 2 อย่างด้วยกันคือชั่วโมงและคุณภาพการนอนหลับค่ะ โดยเด็กควรได้รับการนอนหลับที่ 11-13 ชั่วโมงต่อวัน ผู้ใหญ่ควรได้รับการนอนหลับที่ 7-8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ การนอนหลับมีความสำคัญสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้มากๆ เพราะผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่สามารถนอนหลับในท่าปกติได้ จึงจำเป็นที่จะต้องนั่งหลับ คณะผู้จัดทำจึงคิดและพัฒนาเครื่องช่วยนอนหลับสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว เพื่อช่วยเพิ่มชั่วโมงการนอนของผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้ก็คือ 1 เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องช่วยนอนหลับ 2 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องช่วยนอนหลับ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งาน และ 4 เพื่อพัฒนาและปรับปรุงเครื่องช่วยนอนหลับค่ะ
ภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ คือภาวะที่หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ในร่างกายได้อย่างเพียงพอค่ะ ส่งผลให้อวัยวะต่างๆ เกิดการขาดออกซิเจน บกพร่องในการสูบฉีดเลือดทำให้เกิดภาวะคั่งของเลือดหรือน้ำในห้องหัวใจและล้นไปที่ปอด หรือที่เราเรียกกันว่าน้ำท่วมปอดค่ะ อาการที่แสดงออกจากภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ ได้แก่ เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย หน้ามืด ไตวาย เป็นผลมาจากอวัยวะสำคัญเหล่านั้น เกิดการขาดออกซิเจนเรื้อรังค่ะ โดยโรคภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. หัวใจสูญเสียการบีบตัวและ 2. หัวใจสูญเสียการคลายตัวค่ะ สาเหตุของภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ เป็นอาการแทรกซ้อนจากโรคอื่นๆค่ะ แต่สาเหตุอันดับหนึ่งเป็นผลแทรกซ้อนมาจากโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ
สำหรับอุปกรณ์และวิธีการดำเนินการนะคะ อุปกรณ์ 1. เหล็กกล่อง 2. สกรูหางปลา 3. น็อตตัวเมีย 4. บูทเหล็ก และ 5. หมอนรองหุ้มหนังเทียมค่ะ ส่วนวิธีการในการดำเนินการนะคะ 1. ออกแบบและสร้างเครื่องช่วยนอนหลับ โดยสร้างเครื่องที่มีความสูง 24 นิ้ว กว้าง 9 นิ้ว ส่วนที่สามารถปรับขนาดได้ คือระดับหมอนรองอก และความสูงของเครื่องเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานค่ะ มีต้นทุนอยู่ที่ 830 บาท 2. ทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานของเครื่อง ทดสอบการใช้งานของเครื่องช่วยนอนหลับสำหรับผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว โดยนักกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลพังงา มีผู้ทดสอบซึ่งเป็นผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวจำนวน 10 คน หาเวลาเฉลี่ยในการใช้งาน เปรียบเทียบระยะเวลาในการนอนของผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว ระหว่างการนั่งหลับแบบปกติ และการใช้งานเครื่องช่วยนอนหลับค่ะ 3. ทดสอบความพึงพอใจ โดยให้ผู้ใช้งานทำแบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อเครื่องช่วยนอนหลับค่ะ และ 4. ปรับปรุงและพัฒนา นำผลที่ได้จากการทดสอบประสิทธิภาพและแบบประเมินความพึงพอใจ มาปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับการใช้งานสูงสุดค่ะ
ผลการประเมิน ผลการดำเนินงานนะคะ เราจะใช้หลักการ 4 ป ค่ะ 1. ปรับ ปรับขนาดความสูงต่ำของเครื่องช่วยนอนหลับ 2. เปลี่ยน เปลี่ยนจากการนอนหลับเป็นนั่งหลับ 3. ประหยัด ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ 4. Happy หลังจากผู้ใช้งานได้ใช้เครื่องช่วยนอนหลับของเราแล้วจะมีความสุขสำหรับการนอนมากยิ่งขึ้นค่ะ
จากแบบสอบถามผู้ใช้งานเครื่องช่วยนอนหลับสำหรับผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ มีความพึงพอใจต่ออุปกรณ์นี้ค่ะ ทั้งในด้านความเหมาะสมของรูปร่างและขนาดของอุปกรณ์ ความสะดวก ความปลอดภัยในการใช้งาน ความน่าเชื่อถือของอุปกรณ์ ความทนทานในการใช้งานและงบประมาณค่ะ อยู่ในระดับพอใจมากร้อยละ 84 พอใจปานกลางร้อยละ 12 และพอใจน้อยร้อยละ 4 ค่ะ จากการสร้างเครื่องช่วยนอนหลับพบว่าเครื่องช่วยนอนหลับนี้มีน้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัด มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน สามารถปรับระดับได้และพับเก็บได้ค่ะ มีราคาถูก และเมื่อนำไปทดลองใช้งานนะคะ พบว่าระยะเวลาการนอนหลับของผู้ป่วยโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก 39.74 นาที เป็น 120.24 นาทีค่ะ และผู้ป่วยนะคะมีความพึงพอใจต่ออุปกรณ์นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ